สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่องบ่าวเป้วิถีอีสาน มื้อนี้สิพาพี่น้องบ้านเฮาไปหาคูบเขียดนะครับ คลิปนี้ก็สิมืดๆแน่นะครับ เป็นเวลากลางคืน อุปกรณ์เฮาก็มีประมาณนี้ครับ กระบอกตบเขียดเฮา ว่าแล้วก็ไป ย่างออกมาทุ่งแล้วครับ ตอนนี้เห็นตัวแรก ยื่นไม้เข้าไปกึ๊บ เรียบร้อยครับ กระโดดเข้ากระป๋องเข้าไป แล้วก็ย่างไปอีกจักพักครับ ไปอีกจักพักหนึ่งก็เห็นอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เราก็จะค่อยๆย่องเข้าไป เอาไกลๆคุบลงไปครับ เรียบร้อยครับ ตัวนี้เขียดก็กระโดดนะฮะ กระโดด กระโดด กระโดดแต่ว่าก็บังยังบ่ยอมขึ้นไปในกระป๋องชั้นบนจักเทื่อ เขียดโตค่อนข้างใหญ่ครับ ตัวนี้มันก็จะกระโดดขึ้นไปข้างบนยากแน่ ตัวนี้เราก็จะใช้มือเข้าไปจับซอยมันนะครับเนาะ อ่า เรียบร้อยแล้วก็ไปต่อครับ ย่างไปอีกจักคราวฮะ พ้ออีกแล้ว ตัวหนึ่ง เวลาเราส่องเขียดกลางคืนนะ เราจะมองเห็นตาเขียดนะครับ มองเห็นตาเขียดแต่ไกลๆ เราก็เตรียมพร้อมเข้าไปเลย ย่องเข้าไปใกล้ๆนะครับ จากนั้นก็ใช้กระป๋องคุบลงไป เมื่อคุบลงไปแล้วบางตัวก็สิกระโดดขึ้นกระป๋องเร็วนะครับเนาะ เมื่อมันกระโดดขึ้นไปแล้วเราก็ย่างต่อได้เลย ย่างไปอีกครับ ไปอีกจักคราวก็เห็นอีกตัวหนึ่งแล้วครับเนี่ย ค่อยๆย่องเข้าไป ครอบลงไปครับ กระโดดเรียบร้อยครับ เข้ากระป๋องไปแล้ว ไปกันต่ออีกเลยครับ หาตัวใหม่ บริเวณใต้เขียดเฮามื้อนี้นะครับ ก็จะเป็นป่าข้าวโพดที่เพิ่นเกี่ยวแล้วเพิ่นก็จุดไฟเผาเรียบร้อยฮะ มันก็จะมองเห็นตาเขียดง่าย ก็ไปกันต่อครับ เห็นอีกแล้วตัวหนึ่งน่ะ ครอบลงไปครับ นั่นเรียบร้อยครับ กระโดดเข้ากระป๋องเข้าไปแล้ว เมื่อมันกระโดดเข้ากระป๋องแล้ว เราก็ไปกันต่อเลยครับ ย่างส่องไปเรื่อยๆ บางตัวผมก็จะบ่ได้ถ่าย บางตัวผมก็ได้ถ่ายเนาะครับ ก็บ่ได้ถ่ายเบิดคุตัว ไปอีกแล้วก็เห็นอีกตัวหนึ่งครับ ค่อยๆย่องเข้าไป กึบลงไปครับ ตัวนี้คุบบ่ถูกครับ เขียดกระโดดเข้าป่าไปแล้ว ฝีมือบ่ค่อยแม่นปานใดครับ ไปกันต่อเลย เมื่อย่างไปอีกจักพักนะฮะ ก็จะพ้ออีกตัวหนึ่ง เพราะว่าเขียดอยู่ในป่านี่ค่อนข้างจะหลายพอสมควรนะครับ เห็นตัวหนึ่งครับ แต่ว่าครอบลงไปถืกบ่ตัวนี้เรียบร้อยครับ กระโดดเข้ากระป๋องเข้าไป อ๋อ ตัวนี้กระโดดบ่เข้าครับ กระโดดกระโดดดองๆ แต่ว่าบ่ยอมเข้าไปจักเทื่อ ไปกันต่อครับ นั่นเรียบร้อยครับ ตัวนี้ก็เรียบร้อยอีกแล้วนะ ตัวนี้ก็กระโดดบ่เข้าครับ โดดบ่เข้ากระป๋อง เราก็ต้องไปจับ จับเอาเขียด แล้วก็ยัดใส่กระป๋องเรา บางตัวมันมีเศษใบไม้อยู่มันก็จะกระโดดบ่ค่อยเข้านะครับใบไม้มันขวางทางกระโดดขึ้นไปอยู่ อ่าเมื่อเรียบร้อยแล้วก็ไปกันอีกครับ ย่างไปเรื่อยๆย่างส่องหาไปเรื่อยๆ ตัวใดเห็นเราก็ครอบเลยตัวใดบ่เห็นเราก็บ่ได้เนาะก็กระโดดหนีไปเนี่ยเห็นตัวนี้มันอยู่ใต้อยู่ใต้ไอ้กิ่งไม้นะครับครอบบ่ได้เราก็เอามือจับเอา ตัวนี้มันค่อนข้างหมอบนะฮะบางตัวมันกระโดดเร็วบางตัวมันหมอบนะฮะเขียดตามประสาของเขียดเนาะ จับแล้วก็ยัดใส่กระป๋องเราไว้ หากินหาอยากพี่น้องบ้านเราก็ประมาณนี้เนาะ พอมีให้กิน เห็นอีกแล้วตัวหนึ่ง เล็งก็เรียบร้อยครับ กระโดดเข้าไปในกระป๋องเรา แล้วก็ไปกันต่อ เป็นจั่งใดตัวนี้เห็นบ่ มากันอีกแล้วครับนั่นๆๆครับเห็นอยู่บ่น่ะ คุบลงไปครับเรียบร้อย ไปกันต่ออีกเลยครับเมื่อเขียดกระโดดเข้าไปในกระป๋องเราแล้ว มาอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้ อ่าครับเห็นนั่งเห็นนั่งอยู่น่ะ เข้าไปก็เรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ คลิปนี้ผมก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เลยนะครับวิธีหาอยากหากินบ้านเฮาพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ